ระวังตัวกันด้วยนะพวกเราอะนะสถานการณ์มันที่ผมพูดคำว่าอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิด ตราบใดที่เรายังควบคุมไม่ได้ทั้งหมด นะแต่เมื่อเกิดแล้วเราต้องแก้ไข เราต้องดำเนินการต่อไป ไม่มีปัญหาอะไรที่มันจะเกิดขึ้นแล้วมันจบปุ๊บปั๊บโดยเฉพาะยิ่งเชื้อโรคเนาะ วันนี้เราก็ต้องมองไปข้างหน้าอีกนะว่าวันนี้มันมีโควิดมาแล้ววันหน้าจะมีอะไรตามมาอีกหรือเปล่าไม่รู้เพราะโรคระบาดติดเชื้อมันมีมาทุก5 ปี 10 ปีมั้งนะเชื้อพันธุ์ใหม่ ก็สรุปว่าวันนี้นายกก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการแพร่ระบาดนะในช่วงนี้เป็น คือให้ความสำคัญทุกครั้งมานะเมื่อมันมีเหตุการณ์ที่มัน มียอดผู้ติดเชื้อมากขึ้นมันก็เป็นธรรมดาที่เราก็ต้องมาพูดคุยกัน แสวงความร่วมมือระหว่างกันวันนี้ผมเชิญมาทำความเข้าใจทั้งในฝ่ายของภาครัฐก็คือกระทรวงสาธารณสุขหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรัฐบาลในฐานะผู้บริหารในภาพรวมนะครับ ในส่วนสาธารณสุขก็ในเรื่องของหลักการทางการแพทย์การอำนวยความสะดวกการอำนวยการในเรื่องของวัคซีนต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นในนามของกรอบของรัฐบาลนะ วันนี้ก็เลยเชิญ โรงพยาบาลเอกชนมาด้วยนะหลายโรงพยาบาลแล้วก็มีสมาคมโรงพยาบาลเอกชนด้วยใช่ไหมมาร่วมกันวันนี้ก็ได้มีการหารือหลักการที่สำคัญก็คือเราทำอย่างไรเราจะมีวัคซีน เพิ่มขึ้นนะอีกทางหนึ่งคราวนี้ปัญหาตรงนี้ก็ต้องไปแก้ไขกันในเรื่องของอย.เรื่ององค์การเภสัชที่จะนำเข้าได้หรือไม่อย่างไรใช่ไหมเป็นวัคซีนทางเลือก เพราะคราวนี้เรามีแต่วัคซีนเฉพาะในที่รัฐบาลนำเข้าใช่ไหมวันนี้เราต้องไปหาทางว่าเอ๊ะเราจะเอาเข้ามาได้อย่างไรเพราะว่ากติกามันวันนี้มันเป็นวัคซีนฉุกเฉินใช่ไหมคราวนี้ก็ต้องพูดคุยหารือกันผมได้ตั้งคณะกรรมการโดยท่านหมอพิยสกลเป็นหัวหน้าในตรงนี้ สรุปว่าวัคซีนเรากำลังเดินหน้าไปสู่การวัคซีน ทางเลือกอีกอันหนึ่ง แล้วก็อันนี้จะมีผลกับเรื่องโรงพยาบาลเอกชนนะที่ยังไม่มีวัคซีนอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นกับผู้ผลิตด้วยใช่ไหมฮะ เราคุยกับเขานะมีหลักการหลายอย่างกฎหมายต่างๆก็ต้องไปหารือกันให้เรียบร้อย ผมยินดีที่โรงพยาบาลเอกชนจะมีเขาแสดงความจำนงมาว่าหนึ่งเขาอยากจะหาวัคซีนช่วยรัฐซึ่งรัฐก็ไม่ได้ไปปิดกั้นอะไรอยู่แล้ว ก็จะไม่มีการจดทะเบียนเพิ่มขึ้นอยู่หลายหลายชนิดเหมือนกันเพียงแต่ว่าการนำเข้ามันจะมีปัญหาอยู่นะฮะเราต้องไปแก้ปลดล็อกตรงนี้ว่าจะทำยังไงไม่ใช่แค่เรานะจากต่างประเทศเขาด้วยนะ อันที่สองก็คือ เราก็จะมี แนวทางว่าหนึ่งคือวัคซีนที่รัฐจัดหาสองวัคซีนที่เป็นทางเลือกที่จะนำเข้ามาใหม่เพิ่มเติมโดยภาคเอกชนอันนี้จะต้องเกี่ยวข้องกับในส่วนของอย.และองค์การเภสัชด้วยใช่ไหม ซึ่งก็ต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะ และประการที่สามก็คือเราก็ ให้รู้สถานภาพวัคซีนวันนี้ว่าเราจะเข้ามาเมื่อไหร่อย่างไรเพิ่มเติมนะซึ่งเดือนหน้านี่ใช่ไหม จะเข้ามาอีกจำนวนเท่าไหร่นะ
มิถุนา เดือนหนึ่งตอนนี้อีก1,500,000ครับ
อีก1,500,000 โดสจะเข้ามา
เมษาเนี่ยครับ
เมษาเนี่ยเข้ามาอีก1,500,000เดิมเราฉีดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เราฉีดไปหนึ่ง
200,000 กว่าโดสที่เรามีตอนแรก
350,000นะครับ
350,000 350,000 350,000ลองคูณดูที่ว่าคนหนึ่งต้องฉีด2เข็มไงใช่ไหมหาร2ไปก็ฉีดคนได้เท่านั้นอ่ะเพราะมีแค่นั้นอยู่เดี๋ยวระยะที่2เมษายนนี้เข้าไปอีก1,500,000ใช่ไหมแล้วเดือนต่อไปก็จะเข้ามาตามลำดับตามที่กติกาเว้นเสียแต่ว่ามีปัญหาที่ต้นทาง ซึ่งมันเป็นปัจจัยที่เราคุมได้ยากเหมือนกัน นะเพราะวันนี้มันแพร่ระบาดไปทั้งโลก สิ่งที่สุดวันนี้เราก็ตระหนกว่ามีเพิ่มขึ้นวันละ200 300 400แต่เราควบคุมได้ยังไงก็คือหาตัวเข้ามานะมาตรวจเสร็จแล้วก็ไปอยู่ในสถานที่ภาคของรัฐบ้างเอาเจ้าหน้าที่บ้างโรงพยาบาลสนามบ้างเรานี้กำลังเตรียมการทั้งนี้ทั้งหมดนะครับเพื่อเมื่อการแพร่ระบาดมันมากขึ้นจะทำยังไงนะโดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร อันนี้ทุกคนก็กังวลนายกไม่เคยทอดทิ้งใครเข้าใจไหม และสิ่งสำคัญที่สุดประการหนึ่งก็คือวันนี้ผมก็ได้ข่าวเจ้าหน้าที่ สาธารณสุขหมอพยาบาลก็ติดเชื้อเข้าไปอีกนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ทำอย่างไรที่จะไม่ให้โควิดไประบาดในโรงพยาบาล นะใช่ไหมก็ต้องมีโรงพยาบาลสนาม ในการตรวจคัดกรองใช่ไหมนะแล้วก็คนที่ไม่ได้รักษาไม่ต้องรักษาอะไรก็ไปอยู่ในสถานที่ตรงนี้นะ โรงพยาบาลสนามจะได้แบ่งเบาภาระนี้ไปได้ด้วยนะครับเรื่อง น้ำยาตรวจอะไรตรวจมันก็มีนะเพียงพอนะผมยืนยันนะครับวันนี้ทางนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร สรุปว่าวันนี้คุยเรื่องการบริหารวัคซีน การฉีดวัคซีน ทางเอกชนก็พร้อมที่จะฉีด ช่วยรัฐบาลในระยะแรกที่เรามีรัฐบาลที่จะจัดสถานที่ฉีดให้ซึ่งเดิมมันก็ทำอยู่แล้วล่ะนะแต่ต่อไปเนี่ยถ้าเมื่อมีวัคซีนทางเลือกเข้ามาใหม่เนี่ย เขาก็จะสามารถให้บริการเขาเองได้ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นกติกาของเราวันนี้นะคะแล้วมีเรื่องอะไรอีกวันนี้ ข้อสรุปมีอะไรอีกไหม ก็มีอย่างเดียวนะ ระมัดระวังตัวเอง ใช่ไหม มีอะไรบ้างตอบที่หนึ่ง เธอเริ่มจากหน้ากากก่อนดิ หน้ากากนะ เว้นระยะห่างหน้ากากล้างไอ้หน้ากากเว้นระยะห่างล้างมือใช่ไหมแล้วก็เว้นไปในที่อโคจรใช่ไหมอโคจรคืออะไรที่ที่ไม่ควรไปอ่ะใช่ไหม นี่คือมนุษย์ไงเข้าใจไหม คือก็ไม่รู้จะทำไงนายกไปสั่งห้ามคนไปมันก็ไม่ใช่ มันก็มีอย่างเดียวก็ต้องปิดสถานบริการถูกไหมล่ะวันนี้ก็มีแผนปิดอยู่แล้วทั้งหมดอ่ะวันนี้110 190กว่าแห่งก็ปิดไปแล้ว เดี๋ยว41จังหวัดก็จะปิดตามมาอีกแล้วใครเดือดร้อนนะเตรียมโอดมาขอความช่วยเหลือจากรัฐอีกนี่ไงมันต้องรวมกันทั้งหมดนะโทษไปโทษกันมามันไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้นนะ เดี๋ยวคนรวยติดคนจนผิดเราไปแบ่งแยกคนได้อย่างไรเรานะคนทุกคนคือคนไทยไม่ใช่หรือเราต้องทำงานเพื่อคนไทยใช่ไหมนายกเข้ามาเพราะอย่างนี้นี่แหละ นะ มันต้องให้ทำให้เกิดความเป็นธรรมแล้ววันหน้าก็จะมีการกระจายวัคซีนที่เข้ามาจำนวนมากไปเพิ่มเติมไปยังจังหวัดต่างๆด้วยต้องบริหารจัดการให้ดีก็แล้วกันนะจ๊ะ นะถ้าการวัคซีนมาวัคซีนถ้าการจัดหาคนฉีดหลายคนก็อยากจะฉีดแต่ไม่รู้ไปฉีดที่ไหนวันนี้ก็มีหมอพร้อมใช่ไหม เขาแจ้งเข้ามาเขาจะนัดไปเองแหละไปเมื่อไหร่ยังไง นะเพราะว่าถ้าทุกคน นัดตัวเองเอาตัวเองว่างและให้หมอบริการตามนั้นมันก็ไม่ได้มั้ง เนาะ มันต้องช่วยกันนะจ๊ะ คราวนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือกลุ่มเสี่ยงพื้นที่เสี่ยงกิจกรรมเสี่ยง พวกนี้ก็ต้องรับการดูแลใช่ไหมรัฐบาลก็สามารถจะ ใช้มาตรการต่างๆเพิ่มเติม สงกรานต์ปีนี้ขอเป็นสงกรานต์ที่มันปลอดภัยได้ไหม สงกรานต์ New Normal ที่ว่า รถพระก็ยังมีอันตรายอยู่เพราะคนไปเยอะใช่ไหมผมไม่ได้พูดถึงพระแพร่เชื้อนะ ที่ไหนก็ตามที่มีคนเยอะๆมันติดหมดอะติดได้หมดอะ เพราะบางคนมันไม่แสดงอาการใช่ไหมจ๊ะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือรดน้ำพุทธรูปที่บ้านนั่นแหละ ดีที่สุดรถพ่อรถคุณพ่อคุณแม่ใส่หน้ากากกันด้วยแล้วกันนะจ๊ะทั้งคนรถคนถูกรถใส่หน้ากากนะไม่ใช่ข้างหนึ่งใส่ข้างหนึ่งไม่ใส่ผมเห็นในรูปก็ดูไม่สบายใจเนาะ นะ รดน้ำกับพระได้กุศลที่สุดแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้คนโน้นคนนี้ไปอวยพรคนโน้นคนนี้ไป สิ่งสำคัญที่สุดคือนอกจากไหว้พระแล้วก็ต้องทำกุศล ทำให้คนอื่นเขาปลอดภัยนั่นคือทำกุศลเข้าใจไหม ทำบุญกับพระก็ได้พระแต่ทำกุศลให้กับคนยากไร้คนจนคนอะไรต่างๆเหล่านี้ช่วยกันเสียสละดูแลซึ่งกันและกันจิตสำนึกรู้คิดรู้ทำรู้ปฏิบัตินะ ศาสนาก็มีอยู่แล้วคำสอนคำพูดก็มีอยู่แล้ว ทุกศาสนานะก็เป็นห่วงช่วงเทศกาลรอมฎอนด้วยอะไรด้วยใช่ไหมวันนั้นก็ประกาศไปแล้วบอกขอให้ระมัดระวังนะครับอย่างที่สุด แล้วโควิดเนี่ยมัน สถานการณ์โลกมันยังไม่หยุดเลยนะเนี่ยใช่ไหมเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะ อันดับ2เป็นอันดับ1อันดับ3เป็นอันดับ2ขึ้นมาปีนึงวันวันหนึ่งติดเป็นหมื่นๆอ่ะ ใช่ไหม แล้วตายไปทั้งหมดแล้วบางประเทศเป็นแสนๆคน ของเราก็ ไม่ได้ว่า อะไรมากหรือน้อยนะเพราะชีวิตก็คือชีวิตนะ แต่ก็ช่วยดูว่ามันสถานการณ์ภายนอกเป็นยังไงในอาเซียนเป็นยังไงในเราเป็นยังไงเรื่องการฉีดวัคซีนเราก็จะบอกว่าเราฉีดช้าฉีดเร็วไม่ใช่ มันอยู่จำนวนวัคซีนที่เรามีอยู่นะครับหลายประเทศเนี่ยเขาได้มาโดยเขาไม่ต้องซื้อเลยซ้ำไป นะเป็นการง่ายๆก็คือเหมือนกับว่าบริจาคมาให้ประเทศเล็กน้อยหรือในช่วงนั้นก็มีการ เขาเรียกอะไรนะขั้นตอนระยะ3ใช่ไหม ถ้าส่งมาให้เขาไปฉีดทดลองไปก่อนไงเราเอาไหมล่ะแบบนั้นนะ เราก็ไม่กล้าอีกใช่ไหมเพราะเรามาตรฐานเราดีอยู่แล้วนี่นะก็ต้องคัดกรองตรงนี้ไงไม่ใช่ว่า เราฉีดช้ากว่าเขาก็วัคซีนมีเท่านี้เราฉีดไปอย่างภูเก็ตเราฉีดได้วันละ 14,000 คน ถ้าเต็มหน้าเราก็ฉีดได้ถ้าวัคซีนมันมีเราก็ใช่ไหมเพราะเราไม่ได้วัคซีนบริจาคนะจ๊ะ นะเราต้องซื้อเองทั้งหมดนั่นแหละเพราะเราเป็นประเทศรายได้ปานกลางแล้วไงค่อนข้างสูงด้วย ต้องมองบริบททั้งหมดนะเรื่องนี้สำคัญที่สุดเลยบริหารความเข้าใจบริหารความรู้สึกคนให้ได้ ลดความแตกแยกลดความแบ่งแยกกันเป็นกลุ่มโน้นกลุ่มนี้ทุกคนคือประชาชนของประเทศนี้ทั้งสิ้นผมเองก็ใช่ ในมุมหนึ่งก็ผมเป็นนักการเมือง เป็นนายกรัฐมนตรีก็ใช่แต่ผมคือประชาชนไหมล่ะ คุณหมอคนนี้เป็นประชาชนไหมล่ะ ทุกคนก็มีสิทธิ์ทุกคนเหมือนกันนั่นแหละเท่าเทียมตามรัฐธรรมนูญเพียงแต่ว่าก็ต้องกำหนดขั้นตอนและเวลาความเร่งด่วน ความสำคัญต่างๆก็แล้วแต่ใครอยู่หน้างานก็ดูแลเขาหน่อยมั้งหมอเหมอพยาบาลก็ติดเชื้อกัน วันนี้ต้องลดความแออัดของโรงพยาบาลให้ได้เราถึงต้องตั้งโรงพยาบาลสนามไงใช่ไหม ไม่งั้นก็ต้องอยู่ในโรงพยาบาลปกติเดี๋ยวไปแพร่เชื้อคนอื่นอีกไม่ได้อันนี้ก็ หารือกันตรงนี้ไปแล้วคราวนี้ได้ตั้งคณะกรรมการโดยพี่หมอคุณหมอปิยะสกลเป็นหัวหน้ากับคณะทำงาน ของกระทรวงสาธารณสุขนะกับหลายๆส่วนด้วยกันเนี่ยของเอกชนด้วยว่าจะทำยังไงในการหาวัคซีนเพิ่มเติมได้นะมันมีกลไกอยู่หลายกลไกด้วยกันอันที่สองเราจะหาการฉีดวัคซีนได้อย่างไรในการร่วมมือด้วยกันที่ผ่านมาขอบคุณ สมาคม โรงพยาบาลเอกชนนะก็ช่วยกันมาตลอดนะมันฉีดมาด้วยกันนั่นแหละ แต่วันนี้ก็ถ้ามันได้มาเพิ่มมีรู้มาเพิ่มมีอะไรเข้ามาเขาก็ฉีดได้เร็วขึ้นไง จากรัฐบาลเคยต้องฉีดทั้งหมด30 ล้านอาจจะลดลงไปวันนี้เราต้องฉีดคนทั้งประเทศประมาณสัก40 ล้านมั้งใช่ไหมวัคซีนเราหาไปได้35 ล้านอย่างน้อยก็5 ล้านนี่แหละต้องเอาเข้ามาให้ได้ เดี๋ยวต้องไปหารือกันและเอกชนจะเอาไปฉีดได้ไหมยังไงมันมีกติกาเยอะกฎหมายก็มีเนาะ โอเคนะ
สามารถที่จะลดขั้นตอนในการที่ภาคเอกชนนะคะยื่นวัคซีน
คือผมก็พร้อมจะลดขั้นตอนแล้วแต่ต่างประเทศก็ไม่ลดขั้นตอนไงขั้นตอนมันมีตามมาตรฐานของมันอยู่ทั้งโลกเขาก็ทำแบบนี้ถ้าเธอไปลดตั้งโน่นแต่ปัญหาว่าเขาจะขายเราหรือเปล่า วันนี้มันแย่งวัคซีนกันอยู่ใช่ไหมล่ะซึ่งเราไม่ได้ช้าไปกว่าเขาหรอกมีปัญหาหมดอะทุกประเทศอะนะอินเดียก็เป็นผู้ผลิตแอสตราเซเนการายใหญ่ของโลกยังมีปัญหาเลยใช่ไหมผลิตไม่ทันไงเพราะคนติดเชื้อมากขึ้นไง ของเราวันนี้ก็ถือว่ามากจากที่เราเคยเป็นมาก่อนใช่ไหมก็เท่านั้น แต่ก็สำคัญทุกคนก็ต้องไม่เจ็บไม่ตายเอาง่ายๆรักษาให้ได้ ยาเราพอใช่ไหม
อ๋อครับ
คาริสเวียอะไรน่ะ
ครับครับ
มันสองอย่างนะวัคซีนมันป้องกันการแพร่ระบาดแต่ก็ไม่ใช่ 100% นะ เพียงแต่โอกาสมันเพิ่มแรงภูมิต้านทานในคนขึ้นไปใช่ไหม มันก็เป็นยากหน่อย แต่โอกาสที่จะติดเชื้อมันมีอยู่ไม่ใช่ฉีดยาแล้วก็ไปในที่โคจรไปทั่วอย่างเงี้ย มันก็ติดอยู่ดีอ่ะเพราะมันคือไวรัสใช่ป่ะ ใช่ไหมเข้าใจนะพวกเธอเนี่ยนั่งใกล้ๆกันเนี่ย ทำไมไม่ distancing เนี่ยฮะมือดม อย่าห่างเกินไหมเนี่ย
ท่านนายกคะ
ท่านนายกครับหลายโรงพยาบาลเอกชนตอนนี้ก็แบบเหมือนกับว่าไม่ให้ตรวจพวกโควิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
แผนการเปิดประเทศอะค่ะ
ใครนะ
โรงพยาบาลเอกชนหลายโรงพยาบาล
พูดแล้วเมื่อกี้เนี่ยก็วัคซีนมันยังไม่อะไรนะ
ตรวจหาเชื้อโควิดครับ
เตียงก็ไม่พอไงเราปัญหาไม่ต้องดูปริมาณเตียงของโรงพยาบาลแต่โรงพยาบาลมีเท่าไหร่คราวนี้เมื่อเข้าไปตรวจตรงนี้ปั๊บถ้ามันเป็นต้องรับ แล้วเตียงก็เต็มไงนี่ถึงต้องดึงตรงนี้มาโรงพยาบาลสนามนี่ไง
ใช่ครับตรวจได้แล้วครับ แล้วกำลัง
ตอนนี้ตรวจได้แล้วกำลังทำอยู่แล้วจะดึงเตียงที่เต็มเนี่ยออกมาข้างนอก ต้องยอมรับกันตรงนี้ไม่งั้นเต็มหมดแล้วคนอื่นก็ไปทำอะไรไม่ได้โรคปกติก็รักษากันไม่ได้หมอเหมอก็ยุ่งไปหมดอ่ะ นี่การบริหารเป็นอย่างนี้บริหารคนหมู่มากเป็นอย่างนี้ นะ โอเคนะจ๊ะ
ท่านนายกคะแผนการเปิดประเทศนี่ภายหลังจาก
มัน
มีหลายจังหวัดติดเชื้ออย่างเงี้ยค่ะ เรายังไป
ก็แผนเข้าใจไหมแผน
ตาม
เข้าใจคำว่าแผนไหม
เดิมไหมคะ
ก็ถ้ามันทำไม่ได้ก็ไม่ได้ แผนคือแผน เมื่อแผนนั้นจะใช้ประโยชน์ถ้าทำได้จริงก็ต้องเป็นคำสั่ง อะไรจะเปิดนะเปิดเส้นทางการบินนะมันต้องเจรจาการบินประเทศไหนเขาจะมา นะเขาฉีดวัคซีนมาหรือยัง วีซ่าพาสปอร์ตใช้ได้ยัง คุยกันตรงนี้ ไม่ใช่ว่าเปิดเปิดเปิดแล้วเขามาเปล่ายังไม่รู้เลย แต่ประมาณการว่าน่าจะมา แต่ถ้าวัคซีนถ้ายังเป็นเชื้อแบบนี้ถ้าเราไม่แก้ปัญหาโดยเฉพาะพื้นที่ท่องเที่ยวมันคือปัญหากันแหละแต่ต้องเตรียมวัคซีนให้เราในพื้นที่ท่องเที่ยวเช่นภูเก็ตไง แต่ก็ไม่ใช่ว่าพอเตรียมแล้วคนจะโหมากันใหญ่ ผมว่ายังไม่ได้ มันได้จำนวนหนึ่งเท่านั้นแหละ เนาะก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรไงจ๊ะอย่าคิดว่าเปิดประเทศคือโหเปิดโลกไว้ทั้งหมดเปิดได้ไหม รอบบ้านเปิดได้ยัง ค้าขายก็แย่แล้ววันนี้ก็ต้องค้าขายให้ได้ก่อนเศรษฐกิจมันต้องไปข้างหน้าทำอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องมีตรงกลางเสมอซ้ายขวา ถ้าทำอย่างเงี้ยซ้ายสุดแล้วปัญหามันจะเกิดอุปสรรคอะไรต่างๆเอาแก้ยังไงตรงนี้ ถ้าไปขวาทางซ้ายมันว่าไง รัฐบาลต้องบริหารอย่างนี้ ให้มันเกิดความเท่าเทียมความเป็นธรรมและฟังความคิดเห็นอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ นะจ๊ะไม่ได้คิดง่ายหรอกสั่งโครมโครมมันง่ายดีง่ายจะตายไป
ท่านคะขณะที่ท่านเองและคณะแพทย์เนี่ยกำลังเร่งแก้ปัญหาค่อนข้างหนักอยู่ขณะเดียวกันเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่านักการเมืองหรือรัฐมนตรีบางท่านเองเนี่ยยังไปที่อโคจรอย่างที่ท่านพูดอยู่ค่ะตอนนี้เราจะเรียก ความเชื่อมั่นหรือภาพลักษณ์กลับมา
ผมคิดว่าอันนี้มันเหตุเกิดไก่ก่อนไข่ไข่เกิดก่อนไข่อะไรทำนองนี้นะ คือใครจะไปไหนมาก็รู้ตัวกันอยู่แล้วใช่ไหม แล้วรัฐบาลก็ไปห้ามตรงนั้นก็ไม่ได้ตรงนี้มันอยู่ที่ตัวบุคคลนะ แล้ววันนี้ผมคิดว่ามันก็มีบทเรียนพอสมควรแล้วล่ะนะก็หยุดกันทันทีนะเพราะยังไงมันก็ต้องใครเป็นก็รักษาไม่ว่าจะเป็นใครทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นบทเรียนอันหนึ่งว่าสถานที่อโคจร เข้าใจไหม เข้าใจไหม ก็ไม่ไปไม่ควรไป ใช่ไหมนายกไม่เคยไปไหนเลยเนี่ยหลายปีมาแล้วนะ
ไปแต่ที่โคจร
ที่โคจรก็ยังแทบไม่ได้ไปเลย10 กว่าปีไม่เคยออกจากบ้านไปไหนเลยเนี่ย
ก่อนหน้านี้ไปมั้งคะ
ไม่เคยไป
ท่าน
แหมไอตอนหนุ่มๆมันคนละเรื่องมั้งแต่ไม่เป็นขนาดนี้
ท่านนายกค่ะรองอนุทินรายงานในเรื่องของการกักตัวบ้างไหมคะหรือ
รายงานมา
ยังสบายดีไหม
โอเคไงก็จะสั่งงานอยู่เนี่ยทำงานที่บ้านอยู่เนี่ยนะก็มีไอพงแพทย์รายงานในครม.ก็เข้ามาประชุมกับผมอยู่เลย นะทุกท่านนั่นแหละ ก็ใช้ video conference ได้นะผมก็ติดต่อไลน์ได้อะไรได้ก็สั่งการเขาก็สั่งการมาปลัดกระทรวงไม่ใช่14 วัน หายไปเลยไม่ใช่มั้ย ทุกคนมีความรับผิดชอบไม่ว่าอยู่ที่ไหนไม่ว่าวันไหนไม่ว่าเวลาไหนความรับผิดชอบอยู่กับตัวเสมอ นะผมคิดอย่างนี้มาตลอดหลายปีมาแล้วเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์กลางคืนกลางค่ำผมยังรับผิดชอบจะหลับจะตื่นก็รับผิดชอบ ทุกคนก็รับผิดชอบไปกับผม นะสื่อต้องรับไปด้วยว่าจะทำยังไงให้บ้านเมืองมันสงบอะจ๊ะเนาะ
ท่านนายกคะดูเหมือนกับว่าร่างพรบประชามติก็ถูกเลื่อนออกไปเพราะว่า
ก็เพราะอะไรล่ะ
สสหลายคนติด
ก็เพราะเขามีการติดเชื้อใช่ไหมเล่า
อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
แล้วจะไปให้เขาทำให้ผมบังคับเขาไม่ได้นี่นะเรื่องของสภาไม่ใช่เหรอ ก็โควิดมันติดอ่ะเขาก็กลัวติดโควิดแล้วมั้งผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรเลยว่าจะผ่านไม่ผ่าน หลายอย่างที่เสนอผ่านรัฐบาลไปแล้วนั่นคือสิ่งที่รัฐบาลเห็นชอบขึ้นไปแล้ว แต่สุดแล้วแต่ว่าจะไปแปรยติไปพูดอะไรกันยังไงกรรมาธิการอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมผ่านหรือไม่ผ่านผมไม่คุมไม่ได้หรอกทุกเรื่องอ่ะไม่ว่าจะกฎหมายอะไรก็ตามเพราะเป็นคนละหน้าที่กันแล้ว หน้าที่แรกคือรัฐบาลเริ่มต้น ถ้าหลุดจากรัฐบาลไปเข้าสภานั่นคือรัฐบาลสนับสนุนอยู่แล้วแต่มันจะออกได้แค่ไหนมากน้อยเป็นเรื่องของสภาพิจารณาทุกคนมีความคิดไม่ต้องไปสั่งเขาหรอก โอเคนะ
ท่านนายกคะมีหลายจังหวัดที่ตอนนี้ถ้าเดินทางไปประมาณ 22 จังหวัดที่
ก็นั่นสิก็เป็นมาตรการของจังหวัดเขาไง การที่จังหวัดเขาออกมาตรการตรงนี้ก็มันมีสองอย่างนะหนึ่งคือเขาจะปิดในพื้นที่เขายังไงคนจะเข้าไปยังไงนี่อันที่หนึ่งนะ เพราะในพื้นที่เขามีการแพร่ระบาดอยู่ใช่ไหมเขาต้องระวังใช่ไหมอันที่สองเขารู้ว่าไอ้คนที่มาตรงเนี้ยมาจากไหนอีก ใช่ไหมไม่ใช่เรามองว่าไอ้ต่าง ปลายทางแล้วเราเขาไม่ได้ปิดเขาไม่ได้ เขาเรียกอะไรไม่ได้ต้องกักตัวนะแล้วเราจะไปเนี่ยแต่เราอย่าลืมว่าเรามาจากจังหวัดเสี่ยงนะกรุงเทพมหานครไงเขาจะรับเปล่าก็ไม่รู้กันนะ
จะมีเพิ่มพื้นที่เสี่ยงอีกไหมคะ
ก็
5 จังหวัด
ก็ตามนั้นแหละเดี๋ยวสบคชี้แจงกันแหละวันนี้สถานบริการก็ปิดเพิ่มอีกแล้ว นะก็เดือดร้อนอีกใช่ไหมล่ะจะคุณอะไรก็แล้วแต่
ท่านนายกครับตอนนี้ด่านตรวจเนี่ยครับด่านตรวจแอลกอฮอล์เนี่ยคนก็ไม่มั่นใจเวลาที่ไปเป่าเพราะว่ากลัวว่าจะติดโควิดอะไรเงี้ย
ก็เดี๋ยวก็ตำรวจผมสั่งไปแล้วหามาตรการเขาเปลี่ยนทุกอันนะทุกคนนะตรงเนี้ย ไม่ใช่แบบเดิมนะไม่ใช่อมมันเดิมกันนะเขามีตัวตรงนี้ ดูซะบ้างดิ
ใช้ครั้งเดียวทิ้งครับ
ใช้ก็เดียวทิ้ง นี่มาจากไหนเนี่ย
ไม่มันอันเครื่องมือมันเครื่องมือเดียวกันไงครับ
แล้วเขามี
เขามีที่เป่ามีหลอดเพิ่มมาตรงปลายไม่ใช่ไปเป่าปีเมื่อไหร่แล้ว เขาไม่ได้ดูดนี่นะ ไอ้นี่นี่ เขาเป่าหลอดตรงนี้แล้วหลอดนี้ก็ทิ้ง ไม่งั้นถ้าบอกว่าไปจับไอ้นี่อันเดียวกันเธอก็จับอันเดียวกันตั้งหลายอย่างเนี่ย มันก็ทั้งนั้นแหละมีโอกาสทั้งนั้นแหละจ้ะ ระวังตัวล้างมือแค่นั้นเอง ล้างปากให้ดี โอเคนะจ๊ะนี่คุณหมอเนี่ยน่าชื่นใจนะเนี่ยทำงานกันหนักนะเนี่ย นี่โรงพยาบาลอะไร นี่โรงพยาบาลกรุงเทพมานี่โรงพยาบาลอะไร เกษมราชโรงพยาบาลอะไร อะไร เมดพาร์คแล้วใครอีก นี่อะไร
จากวิภารามครับ
วิภารามนี่อะไรอีก บำรุงราษฎร์นี่คือตัวแทนที่มาจากโรงพยาบาลเอกชน เขามีสมาคม โรงพยาบาลเอกชนอยู่นะวันนี้ก็มาคุยกันหารือกันได้ข้อยุติอันดียิ้มแย้มแจ่มใส นะเข้าใจตรงกันนะจ๊ะ
ค่าตรวจจะลดลงไหมคะ ตอนนี้
<laughs> วันนี้เหลือ 1,600 แล้วไหมฮะ
ยัง 3,000 4,000 อยู่เลย
เฮ้ย
แล้วแต่เขา
เขาให้รูไว้ไม่เกิน 3,000 ไง นะแล้วรัฐก็ต้องดูแลอีกเลยใช่ไหม ไอ้ที่มาลดรัฐต้องเติมไปทั้งนั้นแหละเข้าใจไหมเพราะค่าน้ำยามันคนละเรื่องกัน นะ เธอตรวจไปแล้ว
ท่านนายกคะตอนนี้คือแบบมีการโยงเรื่องสถานบันเทิงกับไทยคู่ฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวจะดูว่าผิดกฎหมายหรือเปล่า ผิดกฎหมายหรือเปล่าผมจำเป็นต้องดูนะผมแล้วให้ฝ่ายกฎหมายเขาดูอยู่นะการจะเอาใช้คำว่าไทยคู่ฟ้าไปโน่นไปนี่มันไม่ใช่มั้ง ระวังกันหน่อยแล้วกันนะจ๊ะ
ค่ะ
สื่อเรารัฐบาลแล้วเนี่ย ว่าเป็นพวกเราแล้วเนี่ย